ต้องนับอ่ะ
แต่เริ่มเลย
เอ๊ะ
เออมา
ทำไมต้องนับอ่ะ
ตอนนี้ซุปเปอร์อาร์เจอกับแคนเอเรียนนะคะ
เดี๋ยวมึงตรงหมด
แค่นี้
ชื่ออีหยังก็ไม่รู้แต่รู้ว่า
มีอีหยัง
ต้องชนะแน่นอน
เหมือนเล่นกับไก่
ชนะแน่นอนไก่ยะ
เล่นกับอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่เราเล่นกับอะไรวะเนี่ย
นะ
เล่นกับไก่
เล่นกับโปเปล่ามันเล่นโปนี่เห็นอยู่
เดี๋ยวถ้าเสร็จออกไปข้างนอก
เราน่าจะเล่นกับ
เราเล่นกับไก่หรือว่ามันเล่น
อย่าเพิ่งหยุดถ่าย
คนนี่แหละสัตว์
กับไก่
มันคงยังไม่มีหมามานั่งเล่นหรอก
เล่นจบแล้วอย่าเพิ่งหยุดถ่ายฮะ เราออกไปข้างนอกเราค่อยหยุดถ่าย
มันจะหาว่าเราเล่นโปหรือเปล่า
เล่นกับไก่
All right, let's move
อ้าว
ห้าดาว
out.
กูเล่นสไนทำไมวะเนี่ยจะเดินแล้วไงกู
อืม
ไอ้พูดเพราะๆหน่อยพูดเพราะๆหน่อย
ไปไหม
โอ้โหเอา Barrett มาจากไหนเนี่ยเอา Barrett มาจากไหนเนี่ย
ซื้อโค้ดมาเพื่อน มาเด้มาเด้
เคยเอ้ยห้องกลางห้องกลางลูกสองห้องกลาง
มาเด้
โอ้โหแหลกครับ แหลก อ๋อเก็บปืนกู
ปืนอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่ให้เก็บ มีลิขสิทธิ์ค่ะ
อุ้ยอุ้ยคนเยอะคนเยอะโอ้ยเหี้ย
พอดีปืน
โคตรเยอะเลยสัตว์
เจอทั้งคู่
มีลิขสิทธิ์บอกแล้ว
ทั้งสองตัว
แม่งเฉาะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
เฉาะดิเฉาะดิ
เฉยชอบหาเลยเลย
ได้เหรอเนี่ย
มึงวิ่งเข้าไปทำไมเขายิง
ไม่ใช่อย่าไปเก็บปืนไง
อ๋อ
ไม่แบบเก็บไม่ได้ครับมีลิขสิทธิ์มีลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์จดลง ทะเบียน
Bomb has been planted.
บน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
Headshot.
มาบี
จุด จุดเนี้ยจุดไอ้เฉยอะเฉยอยู่ไหน
กูแล้วกูแล้ว อย่าเพิ่งเฟี้ยง
นอก
ดีเยี่ยมเลยดีเยี่ยมเลยเยี่ยมมาก
น่า กินไก่อะกินไก่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้
แค้นไก่เลยอ่ะเอเลี่ยนไก่
Okay, let's go.
ไปดูแม่งช่างแม่ง
ตอนแรกเขาลุมนะ4 5
พี่เบียร์พี่อะไรมึงโดนสไนกูมึงโดนสไนบาเลตกูมึงก็
not every home hello
ฉากอ่ะ
ไหนว่าบาเลต
มึงไม่เห็นเหรอบาเลตเมื่อกี้
ไอเคด
ฮะ
เคด
ฮะ
มีอย่างเฉย
พวกกูสมัครแข่งฮอนด้วยเว้ย
หรอ
เออ
โอ้โห ไก่อร่อยสุดๆอร่อย
อุ้ย
ขาดน้ำจิ้มขาดน้ำจิ้ม
เข้ามานี่เจอเลยอ่ะเฮ้ยมันหลบอยู่ตรงมุมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเจอเหมือนกัน
บน ขึ้นไปบน
บอยอยู่ตรงมุมบนอ่ะ เออ ตรงอ้าวเก็บแล้วนี่หว่า
อ้าว
อะไรกูเก็บมันแล้ว
อะไร
อะไรวะ
ไรทำไม
แม่งเก็บแบบเงียบ
ไรอะไรไรอะไร โอ้พูดงง
จานไรจานไรจานไร
อาจารย์ไรอาจารย์
วางเลย
เอ้ย
คุ้มกันกูด้วย
ไร
ไม่ใช่อาจารย์ไรดิ
อาจังไรวางเลยเด็
คุ้มกันด้วย
จานไรจานไรไอ้จานไร
โอ้โห
เอ้ยมึงอย่าเรียกกูไลๆดิ เฮ้ย
Bomb has been planted.
นี่มีอาจารย์
กูน้อยใจนะเว้ย
อีไร
มีอาจารย์ไรเหรอ
แคนนี้แบบพูดมากกันเยอะนะ โดยเฉพาะเฉยนะคะ
ให้ผมพูดหน่อยพูดออกสื่อครับ
ออกสื่อออกสื่อ
เดี๋ยว ผมไม่ได้พูดผมอิจฉา
เดี๋ยวดู เขาเรียกว่าการต้อนไก่
เดี๋ยวไม่ออกสื่อผมก็ไม่พูดไง
เดี๋ยวไก่จะมา
ผมครับพี่เฉยพี่เฉย
เฉยครับอยู่
เรียกจ่าเฉยก็ได้
เฉยๆให้เขายิงเฉยๆอ่ะนั่นไงโดนกดเลย
ใช่มึงรู้ได้ไง
ถ่วงเวลาเลย
มาแล้วไล่จานไล่จานไล่
อาจารย์ไร
จานไล่กดไปแล้ว
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้
อาจารย์ไรไม่ยอมกดครับ
ถ่วงเวลาไว้
ลั่นแม่
อาจารย์ไรแอบก่อนอาจารย์ไร
ก่อนถ่วงเวลาไว้ก่อน เอาบวกเลย
อาจารย์ไรเลย
เลย
บอกเลย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
เป็นไงล่ะอาจารย์ลายปิดงาน
โอ้โหเย็ดแม่ อย่างรอเลย
ลูกหมูสามตัว
นี่
ไก่อะหิวไก่
เห็นตัวเดียวเอง
ไก่อะไก่อะไก่
นี่ผมมากินแล้วนะมา
นี่กินไก่อะ ไก่ไก่ไก่ตัวเมียด้วย
โดนเงียบๆเลยดิเหี้ย มึงบอกเขาไก่เขาไก่ถ้าเกิดแม่งเป็นหมูขึ้นมามึงทำไง
หมู
เกือบตายหาแล้วกู
กูข้าวเหนียวซัดแล้ว โอ้โห K2 อ่ะ K2 มันยิงนิ่งเกินว่ะโฟก
อยู่ระวัง
บนที่เดิมอ่ะมุมอ่ะ
เออแม่งโหดเว้ย
ขึ้นไปปุ๊บเจอเห็นยัง
ตั้งแต่แม่งเจอตะกาบเรียกแม่งนี่แม่งโหด
ถือปืนเลย
อ้าวอ้าว
ถือปืนแด่ เย้
อ้าวไปไหนวะ
น่า
ฝั่งโน้นบันได B2
มึงปามาทำไมบอยหาลาก กูวางแล้วไม่สนแล้วกูวางแล้ว
วางเลยวางเลย
ปา
เออ
เฮ้ยวางโอ้โหไม่ยิงให้เลย
วาง
นี่เสร็จบอยครับโกบอย
Bomb has been planted.
เย้
ตายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Headshot.
น่า
อือหือ
บอยให้กูเป็นซูเปอร์ฮีโร่บ้าง
ไก่
แม่ง
ไอ้ห่าเก็บคนเดียวเลย
แม่งเล่นแบบหนักๆ
เฮ้ยให้กูขึ้นไปที่หนึ่งบ้างดิปกติกูจะขึ้นที่หนึ่งนะ
เกือบอิ่มครับเกือบอิ่มเกือบอิ่ม
เจนให้ไลน์ที่หนึ่งบ้างก็ดีนะ
แค้นไก่โอ้โห55แล้วเกือบอิ่มเลยกิน เกือบอิ่ม ไอ้วันนี้คอหมูมาปะวะกูจะซื้อ
วางเอเลย
Bomb has been planted.
กะว่าจะซื้อนี่เลย ข้าวเหนียว กินกับไก่
ดูหลังด้วยดูหลังด้วย หน้าหลัง ดูจริง
อุ้ย
โอ้โหอะไรอ่ะโดนเคทูยิง
เหี้ย อัดเต็มเม็ดเลย
อะไรวะ
เหี้ย น่าโหเหี้ยเฉยแม่ง
โอ้กินไก่ตัวอะไรกินไก่
โอ้โหหลังเว้ย ไอ้กวงหลัง ระยะไกลไป
สองดอกครับบอกเด้งอยู่หูเล่น 9K
Bomb exploded.
เยี่ยว
โอ้โห
เฮ้ย
กิน
ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย
โอ้โห
Mission success.
5-0เลย 5-0 เลย
กูยิงไม่ได้เลยหาล่า
All right, let's move out.
โคตรกวง
อะไรวะ
กวงกินไก่เคยได้ยินนะ
กู ทำไมกูอิ่มเร็วขนาดนี้วะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยสั่น
ระเบิดกลาง
กูเจอในบ้านตัวนึงว่ะ
เลย น่า โกยยังโหดไอ้เหี้ย
เออพูดเพราะๆหน่อยดิ
โอ้โหโดนสอยโดนสอย ร่วงเลย
ว้ายโกยเก็บหัวสามตัว
พูดพงว่าพูดเหี้ยเออถูกแล้วอ้นมึงพูดอ่ะอ้น
เย็ดแม่โกยทำไมมึงขึ้นเร็วอย่างงี้วะ
บอกมึงกินไก่เป็นตัวอะไรเนี่ยกินในน้ำปะเนี่ย
ตัวเหี้ย
เออ
ทำไมกูตกอันดับ อุ้ย
เฮ้ยเอออะไรวะเนี่ยกินไก่
อุ้ย อุ้ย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 
หิวอ่ะ หิว กินจนอิ่ม
Bomb has been planted.
อุ้ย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  นั่นแหละ
โอ้โหปาก
Red team win.
อะไร
มันปาก
อะไร
อ่
มันเลย
อะไรอยู่ที่หนึ่งได้ไง
าถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ปากมันครับปากมัน